ก่อนหน้าที่จะนำเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาในโรงเรียนเจ้าเนี่ยนะคะการฝึกทักษะพฤติกรรมการทำงานของชีวิตของนักเรียนเนี่ยขณะที่โรงเรียนเนี่ยพวกกินนอนขับถ่ายเรียนรู้เนี่ยคุณครูก็อาจจะไม่ได้เอาจริงเอาจังนะกับการที่จะให้เด็กเนี่ยได้คิดวิเคราะห์เพื่อหาคำตอบเกี่ยวกับเงื่อนไขความรู้ก็คือพอประมาณคืออะไรเหตุผลคืออะไรนะไม่ทำอย่างเป็นระบบแล้วก็ไม่ได้ชี้ให้เห็นถึงคุณธรรมที่นักเรียนแสดงออกเชิงประจักษ์เนี่ย ให้นักเรียนรับรู้ทันทีนะคะทุกครั้งเลยนะคะที่การแสดงพฤติกรรมจริยธรรมนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็ไม่ได้เน้นเรื่องของการกำกับติดตามฝึกปฏิบัติจนเป็นนิสัยซึ่งตรงนั้นก็คือการมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว สำหรับข้อสองนะคะเมื่อนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาใช้แล้วเกิดอะไรขึ้นสำหรับครูแล้วก็เกิดความรู้ความเข้าใจที่จะเสริมสร้างพฤติกรรมการทำงานของชีวิตของนักเรียนอย่างเป็นระบบอย่างถูกต้องแล้วก็ถูกตรงตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะก็จะมีผลทำให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกปฏิบัติให้เกิดแนวคิดทางเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยบนฐานของกิจกรรมที่เป็นงานชีวิตหรือวิชาชีวิต ส่วนโรงเรียนได้อะไรโรงเรียนก็ค่อยๆกลายเป็นโรงเรียนพอเพียงเนื่องจากว่าเราเนี่ยขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงสู่โรงเรียนสู่บ้านและก็สู่สังคมซึ่งกำลังทำอยู่ ข้อสามที่ถามว่าโรงเรียนทำอะไรทำอย่างไรถึงเกิดผลอย่างนั้นนะคะ โรงเรียนทำการขับเคลื่อนสู่เศรษฐกิจพอเพียงในลักษณะงานวิจัย วัดทำอะไรนะคะก็ฝึกพฤติกรรมหมวดกินเป็นใช้เป็นอยู่เป็นโดยถ้าโรงเรียนนั้นก็ทำเป็นแผนการสอนสิบหกแผนแล้วก็ใช้กระบวนการเรียนรู้ที่ลงมือปฏิบัติจริงเป็นเงื่อนไขความรู้ส่วนคุณธรรมนั้นใช้กระบวนการสัจจะอธิษฐานนะคะ ถ้าเป็นของทางที่บ้านนะคะเราก็ใช้กระบวนการฝึกพฤติกรรมสิบอย่างที่สำรวจจากผู้ปกครองว่าเป็นพฤติกรรมเร่งด่วนที่ว่าครอบครัวจิตอาสาเจ้าของเรียนเองแล้วก็ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง